หมอเฉลิมชัยชี้ติดโอมิครอนหายแล้วมีภูมิคุ้มกันขึ้นน้อยกว่าการฉีดวัคซีน 16-64 เท่า เซี่ยงไฮ้สั่งล็อกดาวน์ย่านหรูพร้อมสั่งย้ายคนไม่ติดเชื้อทั้งชุมชนไปศูนย์กักตัวสกัดโควิด -19 พูดคุยกับอิน - จ๊อบ ยูโด - เฟิร์สชวนติดตามโค้งสุดท้ายละครคุณหมีปาฏิหาริย์ติดตามทุกประเด็นพร้อมกันได้ในข่าวสามสีวันนี้จ้า
สวัสดี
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 ครับ
ค่ะ
ค่ะ
ต้อนรับคุณผู้ชมครับเข้าสู่รายการข่าวสามสีกับเราทั้ง 3 คนครับดูสดๆทางช่อง 3 กด 33 และสามารถฟังสดๆทางวิทยุครอบครัวข่าวสทร FM 106 นะครับวันนี้เริ่มที่ข่าวต่อเนื่องจากกรณีการเสียชีวิตของคุณวิทยาสุภพรโอภาสนะครับหรือว่าที่เราคุ้นชื่อกันว่าเสี่ยแหบนะครับที่จากไปเมื่อวานนี้ครับคุณลูกของเสี่ยแหบครับได้มีการโพสต์ชี้แจงถึงข่าวที่ออกไปที่มีความคลาดเคลื่อนว่าคุณพ่อเสียชีวิตจากโรคมะเร็งปอดครับ
ค่ะ
ด้านคุณลูกนะฮะคุณเป้สุภวิทย์ครับเปิดเผยกับทีมข่าวช่อง 3 บอกว่าจริงอยู่ที่คุณพ่อป่วยด้วยโรคมะเร็งปอดแต่เป็นแค่ระยะที่ 1 เท่านั้นครับซึ่งก่อนหน้านี้ได้ให้คีโมไปแล้วและที่เข้ารับการผ่าตัดก็เพราะหวังว่าจะหายดี 100% ก่อนผ่าตัดคุณพ่อยังแข็งแรงดีเดินเข้าโรงพยาบาลด้วยตนเองหลังผ่าตัดก็ฟื้นตัวได้ดีครับจนสามารถเล่น iPad ได้แต่สาเหตุของการเสียชีวิตเกิดขึ้นหลังจากนั้นซึ่งคาดว่าเกิดจากภาวะสมองตายที่เกิดจากการช่วยเหลือที่ผิดพลาดล่าช้าและการบกพร่องเรื่องอุปกรณ์ของทางโรงพยาบาลที่รักษาซึ่งตอนนี้อยู่ระหว่างรอผลการชันสูตรครับและจะแถลงแจ้งรายละเอียดให้ทราบอีกครั้งในวันพรุ่งนี้ วันนี้ช่วงบ่าย 3 โมงที่ผ่านมาครับเพิ่งจะมีพิธีรดน้ำศพที่วัดราชวรินทร์ย่านฝั่งธนครับและจะมีพิธีสวดพระอภิธรรมในเวลา 1 ทุ่มตรงวันนี้นะครับส่วนรายละเอียดการแถลงเดี๋ยวรอติดตามในวันพรุ่งนี้ครับ
ค่ะ ส่วนข่าวนี้นะคะก็มีประโยชน์สำหรับตัวดิฉันแล้วก็คนที่หายจากโควิด -19 มากๆมากๆค่ะเพราะว่าหลายๆคนก็จะคิดว่าพอหายแล้วก็จะมีภูมิคุ้มกันนะคะบางทีเนี่ยวัคซีนอาจจะไม่จำเป็นแต่จริงๆแล้วเนี่ยมีผลงานวิจัยออกมาชัดเจนเลยนะคะว่าภูมิคุ้มกันหลังจากที่เราหายจากโควิดนะคะมีน้อยกว่าการฉีดวัคซีน
ค่ะ
16-64 เท่าเลยค่ะ ดังนั้นนะคะใครที่คิดว่าฉันติดโควิด -19 แล้วหายแล้วไม่จำเป็นที่จะต้องฉีดวัคซีนก็ได้เพราะมีภูมิคุ้มกันตามธรรมชาติเป็นความเชื่อที่ผิดเลยนะคะอาจารย์หมอเฉลิมชัยบุญยลีพันธ์ค่ะเปิดเผยผลตัวเลขนะคะงานวิจัยจาก Medical University of Vienna ประเทศออสเตรียที่พบว่า ภูมิคุ้มกันที่เกิดขึ้นหลังติดเชื้อโควิด -19 สายพันธุ์ย่อยโอมิครอน BA.2 นะคะ เปรียบเทียบกับการฉีดวัคซีน booster dose เข็มที่ 3 ผลออกมาก็คือภูมิคุ้มกันที่ได้จากการติดเชื้อจะป้องกันการติดเชื้อจากไวรัสเดิมได้น้อยกว่า 64 เท่า ป้องกันไวรัสสายพันธุ์เดลต้าได้น้อยกว่า 32 เท่า และป้องกันไวรัสโอมิครอนสายพันธุ์ย่อยที่ 1 หรือ BA.1 ได้น้อยกว่า 16 เท่า จึงสรุปได้ว่าการฉีดวัคซีนมีผลอย่างมากในการป้องกันการติดเชื้อในอนาคต โดยระดับภูมิคุ้มกันนะคะ จะดีกว่าการปล่อยให้ติดเชื้อแล้วหายเองตามธรรมชาติตั้งแต่ 16 ถึง 64 เท่า และผู้ที่ติดเชื้อโอมิครอนหายดีแล้ว ก็ยังมีความจำเป็นที่จะต้องเข้ารับการฉีดวัคซีน เพื่อกระตุ้นให้ภูมิคุ้มกันของเราสูงมากพอด้วยค่ะสำหรับผู้ที่หายป่วยโควิด -19 แล้วนะคะ หลัง 3 เดือนเป็นต้นไปก็สามารถที่จะฉีดวัคซีนกันได้ เพราะตอนนี้วัคซีนก็ถือว่าเป็นคำตอบที่ดีที่สุดนะคะ
ใช่แล้วค่ะ พูดถึงเรื่องของการรักษาโควิด -19 นะคะ ล่าสุดค่ะทางองค์การอนามัยโลกก็ได้ออกมาแนะนำนะคะ ให้ใช้ยาแพ็กโลวิดค่ะ กับผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีความเสี่ยงสูง รวมทั้งผู้ป่วยที่มีอาการเล็กน้อยถึงปานกลางด้วยค่ะ เจเน็ต ดิอาส หัวหน้าการดูแลทางคลินิกขององค์การอนามัยโลก ได้ให้คำแนะนำเมื่อวานนี้ ให้ใช้ยาต้านไวรัสชนิดรับประทานของไฟเซอร์ กับผู้ป่วยโควิด -19 ที่มีความเสี่ยงสูง และมีอาการเล็กน้อยถึงปานกลาง โดยยารับประทานของไฟเซอร์ที่ว่านี้ก็คือยาแพ็กโลวิดซึ่งมีตัวยาผสมกัน 2 ตัว นั่นก็คือเนอร์มาเทรเวียและยาไรโทนาเวียคำแนะนำใหม่นี้นะคะ อ้างอิงจากการวิเคราะห์ทางการแพทย์ขององค์การอนามัยโลก ซึ่งพิจารณาจากผลการทดลอง 2 ฉบับ หนึ่งในนั้นนะคะได้รับการตีพิมพ์ โดยใช้ชื่อว่าการศึกษา EPICHR ใช้ผู้ป่วยทดลองทั้งหมด 3,078 ราย และพบว่าความเสี่ยงในการเข้ารับการรักษาในโรงพยาบาล ลดลง85%อย่างไรก็ตามค่ะเจเน็ตเตือนว่ายาตัวนี้นั้นไม่ได้ทดสอบกับหญิงตั้งครรภ์และหญิงให้นมลูก รวมถึงเด็กที่อายุต่ำกว่า 18 ปี จึงไม่ขอแนะนำให้ใช้ยาตัวนี้กับคนกลุ่มดังกล่าวค่ะ
ข้ามกลับมาที่ฝั่งเอเชียครับไปกันที่เซี่ยงไฮ้ประเทศจีนครับที่เขาชัดเจนมากครับว่าโควิด -19 จะต้องเป็นศูนย์ล่าสุดครับทางการจีนนะฮะได้สั่งล็อกดาวน์เขตจิ้งอัน ซึ่งเป็นย่านหรูในเซี่ยงไฮ้ครับโดยห้ามประชากรที่อาศัยอยู่รวม 1 ล้านคนเนี่ยนะครับห้ามออกนอกพื้นที่อาคารพักอาศัยตามมาตรการจัดการโควิด -19 ครับแม้ว่าจะยังไม่มีผู้ติดเชื้อเพิ่มเติมมาสักพักแล้วนะครับขณะที่ทางตอนเหนือของเซี่ยงไฮ้ก็มีการสั่งย้ายประชาชนทั้งชุมชนไปยังศูนย์กักตัวที่อยู่ห่างออกไปกว่า 160 กิโลเมตรเลยแม้ว่าผลตรวจของประชาชนในชุมชนจะเป็นลบก็ตามรายงานก็บอกนะครับว่าเหตุผลที่ทำแบบนี้เนี่ยคือยังไม่แน่ชัดว่าเพราะอะไรแต่คาดว่าน่าจะมาจากแรงกดดันครับที่เจ้าหน้าที่เขตต่างๆได้รับนะฮะในการต้องทำงานอย่างเต็มที่เพื่อตัดวงจรการระบาดครับและควบคุมการติดเชื้อให้เป็นศูนย์ให้ได้ครับ
อีกหนึ่งสถานการณ์โลกที่ต้องติดตามกันเลยนะคะนั่นก็คือสงครามระหว่างยูเครนและรัสเซียนั่นเองค่ะซึ่งล่าสุดเลยนะคะทางสำนักงานข่าวต่างประเทศก็ได้เผยแพร่ให้เราเห็นภาพที่ถ่ายจากจานดาวเทียมซึ่งเป็นหลุมศพขนาดใหญ่นะคะใกล้ๆกับเมืองมาริอูโปในประเทศยูเครนค่ะ ภาพดาวเทียมนี้นะคะบันทึกโดยบริษัท Maxar Technologies ซึ่งเป็นบริษัทเอกชนของสหรัฐโดย Maxar เผยว่าหลุมศพนี้มีมากกว่า 200 หลุมอยู่ใกล้กับสุสานฝังศพนอกเมืองมาริอูโปและ Maxar ได้บันทึกภาพนี้ไว้ตั้งแต่วันที่ 19 มีนาคมถึง 3 เมษายนที่ผ่านมาโดยเจ้าหน้าที่ยูเครนอ้างว่ารัสเซียได้ฝังศพชาวยูเครนราว 9,000 คนเพื่อปกปิดการเข่นฆ่าประชาชนผู้บริสุทธิ์ในเมืองนี้ขณะที่นายกเทศมนตรีมาริอูโปกล่าวว่ารัสเซียเป็นคนนำศพผู้เสียชีวิตมาฝังที่นี่ค่ะ อย่างไรก็ตามนะคะทางรัสเซียเองก็ยังไม่ได้ออกมาแสดงความคิดเห็นในเรื่องนี้แต่อย่างไรค่ะ
มาดูเรื่องของผลไม้กันบ้างดีกว่านะคะ ปลายมะม่วงแบบนี้ก็จะต้องเป็นต้นฤดูทุเรียนค่ะ โอ้โห ตอนนี้เริ่มออกมาขายกันแล้วนะคะ ราคาก็คืออยู่ที่กิโลกรัมละ 180-190 บาทนะคะ แล้วก็ถึงทุเรียนเนี่ยจะราคาดีขนาดไหน แต่ว่ามีชาวสวนทุเรียนท่านหนึ่งค่ะ ยืนยันนะคะบอกว่ายังไงก็ไม่ขายทุเรียนของสวนตัวเองแน่นอนค่ะ ในขณะที่ชาวสวนทุเรียนหลายพื้นที่ทั่วไทยนะคะแห่ขายทุเรียนออกกันให้พรึบเพราะราคาทุเรียนคือดีมากๆนะคะแต่คุณป้าบังออนแก้วลีค่ะชาวสวนทุเรียนในอำเภอป่าติ้วจังหวัดยโสธรนะคะบอกว่ายังไงก็ไม่ขายค่ะจะให้ราคาสูงแค่ไหนก็ไม่ขายนะคะเหตุผลเป็นเพราะว่าทุเรียนที่ป้าปลูกไว้ในพื้นที่กว่า2ไร่นะคะสรุปทั้งสวนให้ผลผลิตแค่ลูกเดียวค่ะคุณป้าก็เลยบอกว่าใครให้ราคาเท่าไหร่เนี่ยจะไม่ขายเด็ดขาดนะคะจะขอเก็บไว้กินเองค่ะเอ็นดูคุณป้าเขานะคะคุณป้าบอกว่าปลูกทุเรียนมา5ปีนี่คือปีแรกนะคะที่ทุเรียนหมอนทองเนี่ยออกดอกออกผลค่ะจะเก็บกินให้ชื่นใจจะเก็บขายให้ชื่นใจซะหน่อยแต่ดันโดนพายุฤดูร้อนค่ะซัดไปเมื่อต้นเดือนเมษายนที่ผ่านมานะคะผลผลิตก็คือร่วงหมดเลยเหลือแค่
โถโถโถ
ลูกเดียวก็เลยขอเก็บกินเองดีกว่า
เนอะ
สู้ๆนะคะป้า
สู้ๆนะครับเป็นกำลังใจให้นะฮะเอาล่ะเดี๋ยวตอนนี้ไปพักกันก่อนนะฮะช่วงหน้ามัมหมี่ทั้งหลายที่ดูรายการเราอยู่นะฮะรอจิ้นรอฟินได้เลยครับเพราะว่าเต้าหู้แล้วก็พี่นัทนะฮะนำโอ้โหเหล่านักแสดงจากคุณหมีปาฏิหาริย์นี่เดี๋ยวมาคุยกันสดๆช่วงหน้าสักครู่เดียวครับ
ค่ะ
สนับสนุนโดยสถานีบริการน้ำมันพีที
เดย์แฮร์แชมพู โตโยต้าถนนสีขาวร่วมสร้างสังคมคนขับรถดี
เครื่องปรับอากาศ Carrier X Inverter Plus
ก่อนจะไปพูดคุยนะคะกับทีมนักแสดงของคุณหมีปาฏิหาริย์นะคะ เรามีละครมาอัปเดตกันค่ะ เพราะว่าเมื่อวานนี้นะคะ เขาได้ทำการ fitting กันไปค่ะสำหรับละครเรื่องอุบัติรักเกาะสวรรค์ค่ะ
ว้าว
fitting กันเป็นที่เรียบร้อยแล้วนะคะสำหรับอุบัติรักเกาะสวรรค์ละครเรื่องใหม่ล่าสุดค่ะ จากค่ายอลองกรุ๊ปนะคะ โดยผู้จัด 3 พี่น้องค่ะ พี่แก้ว พี่กู๊ด พี่ก๊อฟภักดีวิจิตรนะคะ เห็นแค่ชื่อนามสกุลของผู้จัดก็ต้องคิดเลยใช่ไหมคะว่าเป็นละครแนวบู๊แน่นอน แต่เขาบอกว่าละครเรื่องนี้เป็นแนวโรแมนติกคอมเมดี้แฟนตาซีค่ะ โดยเป็นการประกบคู่กันครั้งแรกนะคะ ของริววชิรวิทย์และนางเอกพายริลดา พร้อมด้วยแชมป์ชนาทิพย์น้ำฟ้าธัญพัฒน์ฟลุกพงศพัฒน์เอนจอยธิดารัตน์และนักแสดงอีกมากมาย ว่าแต่เรื่องราวจะเป็นเกี่ยวกับอะไรเราไปฟังเสียงผู้จัดแล้วก็นักแสดงกันค่ะ
เป็นแนวนะคะ romantic comedy แฟนตาซีผจญภัย มีบู๊ก้อมแกล้มค่ะ <laughs> ก็รู้สึกดีใจมากนะคะที่ได้ร่วมงานกับน้องๆยินดีมากๆ แล้วก็มีบางคนที่แบบว่าได้ร่วมงานกันมาแล้วอะไรอย่างเงี้ย
อยากให้คนดูเห็นแล้วแบบสดใสตาม เห็นตัวละครเห็นความน่ารักสดใสของตัวละครทุกคนทุกคนสดใสและมีเสน่ห์ทุกคนอะไรอย่างเงี้ยครับ
ค่ะเรื่องนี้พายรับบทเป็นแพรวานะคะ ก็เป็นสถาปนิกสาวท่านหนึ่ง แล้วก็เป็นยูทูบเบอร์ด้วย คือสถาปนิกเนี่ยโดนคุณปู่บังคับ แต่ว่าตัวยูทูบเบอร์เนี่ยคือใจเรารักเอง เพราะว่าเราอ่ะชื่นชอบในเรื่องลึกลับ การแบบผจญภัย การค้นหาสมบัติ การเดินทางท่องโลกอะไรอย่างเงี้ยค่ะ
ผมเป็นกัปตันเรือ แล้วพอมันเจอเหตุการณ์เลยทำให้ผมต้องกลับไปอยู่ที่เกาะ พอไปที่เกาะปั๊บก็เลยเจอกับ เนี่ยครับคุณพายทำให้มีเหตุการณ์ต่างๆในเกาะว่าจะมีอะไรเกิดขึ้นบ้างครับผมเหมือนเคยมีโอกาสได้แบบ cast งานร่วมกัน แล้วก็ได้เล่นด้วยกัน แล้วรู้สึกว่าเล่นด้วยกันแล้วมันสนุกมากๆอะไรเงี้ยเราก็เคยแบบว่า คุยกันว่าอยากทำงานด้วยกัน จนวันนี้ก็มีโอกาสที่จะได้ร่วมงานด้วยกันนะ
ดีใจเหมือนกันเพราะว่าจริง ๆ เห็นน้องแบบว่าทำงานแบบหลายอย่างนะทั้งแบบร้องก็ได้แสดงก็ได้เต้นก็ได้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเป็นคนเก่งมาก เป็นคนมีความสามารถ
ผมยังเต้นโจ๊ะอยู่เลยครับคุณ
ก็ดีใจค่ะที่ได้มาทำงานด้วยกันค่ะ
เอาละครับเดินทางมาถึงช่วงเวลาที่รอคอยกันแล้ว โดยเฉพาะมัมหมี่ที่รออยู่ตอนนี้นะฮะแน่นอนทราบกันดีอยู่นะฮะว่าคุณหมีปาฏิหาริย์เนี่ยโค้งสุดท้ายแล้วเหลืออีกเพียงแค่ 6 EP งั้นชวนเหล่านักแสดงมาพูดคุยกันหน่อยในรายการเลยนะฮะต้อนรับเหล่านักแสดงจากคุณหมีปาฏิหาริย์ครับนี่ทั้ง 4 คนเลยนะฮะน้องอินสารินจ๊อบทัชพลยูโดทันทัศน์และเฟิร์สภารดาครับผมเดี๋ยวนะ ขอบอกว่าไม่รู้ว่าแฟนๆเมื่อกี้คือคนเยอะมาก มัมหมี่มากันเยอะมาก แบบพี่ๆแย่งตัวรายการมาเขาจะโกรธไหมนะ ไม่ใช่ไหมฮะ
อาจจะรอถล่มอยู่หน้าสตูตอนนี้
ไม่ครับไม่โกรธครับรออยู่อาจจะรออยู่
นั่นน่ะสิอยาก
รอทุบไม่ใช่
เอ้ยเดี๋ยวก่อน
ตาย
อยากถามถึง feedback รายการเป็นยังไงบ้างครับเพราะเห็นว่าติดเทรนด์ Twitter ตลอดเลย
ครับผมดีครับก็ดีใจครับผมที่คนชื่นชอบครับผมใช่
เนาะ
ตอบดี
คนอื่นล่ะ
ครับผมก็ดีใจครับว่าเวลาแบบที่เราไปไหนก็มีคนที่เขาจำเราได้แล้วก็นี่ก็เป็นแบบว่าครั้งแรกอย่างเป็นทางการที่เราแบบได้มีโอกาสมาเจอแบบแฟนคลับแบบจริงๆอะไรอย่างเงี้ย
อ๋อนี่คือครั้งแรกเลย
ใช่
ใช่ครับ
ถึงว่าตึกมารีดนคือแทบจะระเบิดกันเลยทีเดียวถล่มกันเลย
แน่นไปหมดเลยเมื่อกี้นี้นะคะโอ้โหก่อนอื่นเลยขอถามน้องอินน้องเต้าหู้นะคะมีเรื่องนี้ต้องบอกเลยนะว่าเต้าหู้ได้รับแบบรับอารมณ์ขึ้นขึ้นลงลงของพี่นัทได้แบบดีมากดูแบบ
ใช่
เข้าอกเข้าใจเขาคือยังไงคือคลั่งรักเขามากเหรอถึงทนได้ขนาดนั้น
ใช่เขาเป็นตุ๊กตาหมีแสนดี เขาเกิดจากปาฏิหาริย์ของความหวังดีครับผมเขาก็เลยเป็นเหมือนกับ แรงรับอารมณ์
แรงรับอารมณ์
ของพี่นัท
โถโถโถแต่นี่เห็นเขาบอกว่าเต้าหู้จะเริ่มแสดงอิทธิฤทธิ์แล้วนะคะเต้าหู้จะเริ่มหึงพี่นัทแล้วจริงหรือเปล่า
ที่ผ่านมามีแต่เขาหึงเราครับผมคืนนี้เราจะหึงเขาบ้าง
นี่ต้องดูแล้วล่ะ
พลาดไม่ได้นะคะแต่เอาจริงๆดิฉันอยากจะรู้มากเลยว่าพี่นัทเนี่ยเขาวีนเก่งหัวร้อนเก่งขนาดนี้ทำไมคะคุณจ๊อบเขาเป็นอะไรคะคุณจ๊อบ
จริงๆจริงๆวันนี้จะเป็น EP สุดท้ายแล้วล่ะที่เล่าประวัติพี่นัท คือมันเป็นจิ๊กซอว์ชิ้นสุดท้ายว่าทำไมเขาถึงเป็นคนแบบนี้ ผมพูดเสมอแหละว่าแบบอยากให้มองพีรนัทเป็นคนที่แบบมีปัญหาไม่ใช่พระเอกไม่ใช่ตัวละครในนิยายเป็นคนที่แบบเคยเจออดีตที่ขมขื่นมาทำให้เขาเป็นอย่างนี้วันนี้จะได้รู้จริงๆว่าทำไมเขาถึงแบบก้าวร้าวกับแม่ได้ขนาดนั้น
นี่
แต่เขาเล่นดราม่ากับพี่อุ่มคือแบบมีแต่คนแบบชื่นชมมากเลยอยากรู้ตอนถ่ายทำมันเป็นยังไงอ่ะ
โอ้ยมันตาม feel เลยจริงๆครับเพราะว่าพี่อุ่มเขาแบบ ใส่มาสุดอยู่แล้วเราก็แบบรับมาเต็มๆอย่างบางยิ่งแบบมีอินยืนมองเป็นแบบเต้าหู้แบบใจเย็นๆกันนะครับทุกคนอะไรเงี้ยไปเลยแบบยาวเลยครับ
เนาะเนาะอ่ะรอติดตามเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆอย่างแน่นอนนะครับอ่ะมาที่น้องเฟิร์สกับคู่ของเรานั่นก็คือ2เนี่ยนะฮะก็มีปมที่ต้องติดตามกัน
ใช่ครับ
ใช่ไหม
อย่างคืนนี้เนี่ยอยากให้ติดตามชมกันเพราะว่ามันจะเป็นจุดที่ ทำให้2กับเกณฑ์สิทธิ์เนี่ยเข้าใจกันมากขึ้นแล้วก็มันจะมีหนึ่งตัวละครลับครับที่เป็นตัวแปรที่ว่าเป็นเหตุผลว่าทำไมเกณฑ์สิทธิ์เนี่ยถึงไม่ยอมรับรักสองสักทีอะไรเงี้ยใช่ ต้องลองไปติดตามชมกัน
ได้ทราบคำตอบกันแล้วยูโดบ้างล่ะคะในบทของตาทานี่
ตาทาเนี่ยจริงๆมันเพิ่งออกมาเยอะๆก็คือ EP ล่าสุด
ใช่
EP ที่10
เคมีเข้ากับจ๊อบดีมากอ่ะ จนคนเริ่มสอนจิตสอนใจจะแบบจะเชียร์ใครดีเนาะ
ใช่ครับก็ต้องขอบคุณทางคนดูที่แบบว่า จิ้นพวกเราสองคนแล้วก็เห็นเคมีของเราสองคนเราก็รู้สึกว่าดีใจมากที่เราสามารถแสดงแล้วทำให้คนเขา ชอบได้ขนาดนี้ครับผมแต่ว่าวันนี้ของ EP วันนี้ก็จะเป็นต่อเรื่องราวแหละของอดีตนิดนึงแล้วก็จะมีปมที่ว่าทำไม ว่าตาทานทำไมถึงต้องให้ตุ๊กตาหมีกับพิรนัท อะไรอย่างเงี้ยครับผมก็ลองติดตามดูครับ
รอติดตามใน EP คืนนี้นะคะ
ค่ะแล้วก็อีกหนึ่งเรื่องที่หลายคนอยากจะรู้มากนะคะดิฉันจะต้องอ่านไปด้วยเพราะงั้นดิฉันงงเองเมื่อกี้ดิฉันอ่าน3รอบผิด3รอบนะคะ
ขนาด
เขาบอกว่าทำไมพี่หนึ่งรักแรกของพี่นัทเนี่ยถึงหน้าเหมือนเต้าหู้แล้วก็ทำไมหมีถึงกลายเป็นโคลนแล้วทำไมหมีที่กลายเป็นโคลนถึงหน้าเหมือนพี่หนึ่งคะใครพอจะอธิบายดิฉันได้บ้าง
งงจริงงง
ต้องให้หมีอธิบายครับ
หมีอธิบายดีกว่า
ไม่แต่ว่าคือมันจะสรุปให้ตอนสุดท้ายมันเป็นอะไรที่แบบว่า
เรายังไม่ได้เฉลย
ใช่ยังไม่ได้เฉลยแต่ว่ามี
บอกใช่ไหม
ใช่ครับใช่ครับ
อ๋อโอเค
ต้องดูจนจบ
ต้องดูจนจบ
ต้องดูไปเรื่อยๆจนจบนั่นเอง
ดิฉันคนเล่นดิฉันก็ไม่ทราบค่ะเพราะดิฉันได้บทเป็นแผ่นกระดาษไม่ได้บทอย่างเขาเป็นความลับของทางบริษัท
คืนนี้เดี๋ยวค่อยๆคลายปมกันไปเรื่อยๆนะงั้นให้เป็นหน้าที่ของอินและจ๊อบฝากละครรวมถึงฝาก photobook ด้วยใช่ไหมเชิญเลยครับเชิญเลย
ครับก็ 6 ตอนสุดท้ายครับคุณหมีปาฏิหาริย์ครับบอกเลยว่าไคลแม็กซ์ทุกตอนพลาดไม่ได้ตั้งแต่วันนี้ถึงตอนจบเลยใช่ไหมและที่สำคัญนี่
photobook
ว้าว
คือแบบ
จัง
เป็นวันแรกที่เรา4คนได้เห็นไส้ใน
อ๋อเหรอ
แล้วบอกเลยว่าแบบพอเรามาเปิดดูข้างในเราแบบ
เปิดนิดนึง
ของแง้มนิดนึงของแง้ม
เปิดได้ไหม
โชว์หน่อยโชว์หน่อย
ต้องมี spoil
spoil เหรอ
อ๋อเหรอ
0.2 วิอ่ะ
เฮ้ยเราแอบดูเราแอบดู
ไม่แต่เราเห็นเราจะมีหน้าที่มันเปิดได้
ถ้าเขาเปิดด้านนี้กล้องย้ายมาด้านหลังเลยฮะ
ใช่หมุนมาเลยค่ะ dolly มาเลย
ประมาณนี้ประมาณนี้
โอ้โหมีสแกนให้เอาฟึบ แค่นี้พอฟึบปิดได้ปิดได้ปิดได้
โอ้ย
และที่สำคัญจะมีรูปเบื้องหลังด้วยแบบเป็นแบบ feel เบื้องหลังเลยแบบว่าตอนเราทำงาน
ครับผมรอติดตามกันได้นะฮะทั้งละครคุณหมีปาฏิหาริย์รวมถึงเนี่ย photobook นี้ Miracle of Teddy Bear photobook นะจำหน่ายวันนี้ใช่ไหมฮะเริ่มวันนี้เลย
3 วันสุดท้าย
3 วันสุดท้ายขออภัย3วันสุดท้ายแล้ว22 23 แล้วก็ 24 ครับผมนะครับเข้าไปดูกันได้ที่เว็บไซต์นะฮะกับ cs3plus.com
ใช่
ครับผมวันนี้ขอบคุณน้องๆทั้ง4คนมากครับขอบคุณครับ
ขอบคุณนะคะขอบคุณนะคะ
รอติดตามนะศุกร์เสาร์อาทิตย์ครับผม 2 ทุ่มครึ่งช่อง3กด33นะครับ
ใช่แล้วค่ะสำหรับช่วงหน้านะคะใครที่สนใจในเรื่องของ NFT นะคะซึ่งตอนนี้เนี่ยเป็นกระแสการหารายได้นะคะในการขายศิลปะ NFT เนี่ยต้องติดตามไว้ให้ดีๆเพราะว่าคุณซีฉัตรปวีมีโปรเจกต์ดีๆมาฝากกันอีกสักครู่เดียวค่ะ
เย้
NFT
สนับสนุนโดยบริษัท True Corporation จำกัดมหาชน
ก๊าซหุงต้มพีที
มาติดตามข่าวไอทีค่ะดิฉันซีฉัตรปวีนะคะ รายงานนะคะ บอกได้เลยว่ากระแส NFT ในประเทศเรานี่นะคะ ก็ยังคงแรงอย่างต่อเนื่อง มาดู NFT ตัวใหม่ที่กำลังเป็นกระแสอย่าง Punk Cub ค่ะ คนไทยเริ่มให้ความสนใจกับ NFT ใช่ไหมส่งผลให้งานหลายชิ้นราคาพุ่งหลายเท่าตัวล่าสุดค่ะ ที่เป็นกระแสคือ Punk Cub ราคาพุ่งไปหลักแสนเลยจริงๆ โปรเจกต์นี้เริ่มต้นจาก Punk Cub และก็ได้รับความร่วมมือจาก Bitkub เป็นที่เรียบร้อยในการออกคอลเลกชัน NFT ในรูปแบบ Pixel Art ได้รับแรงบันดาลใจมาจาก CryptoPunk ที่โด่งดังระดับโลก ขึ้นแท่นเป็น NFT ที่มีมูลค่าสูงลิบลิ่วไปแล้วล่ะค่ะสำหรับ CryptoPunk แต่ตัว Punk Cub ของประเทศไทยนี้มีทั้งหมด 2,222 ตัว ทุกตัวจะมีเอกลักษณ์ไม่ซ้ำกันและแบ่งประเภทตามความหายาก 5 ระดับ สิ่งที่ทำให้เป็นกระแสก็คืออินฟลูเอนเซอร์สายคริปโตหลายคนเปลี่ยนรูปภาพโปรไฟล์ตัวเองเป็น Punk Cub ค่ะทำให้คนหันมาสนใจมากขึ้น เชื่อไหมล่ะคะว่าตัวที่หายากตอนนี้มีราคาขายมากถึง 984,000 บาทเลยทีเดียวละค่ะ แต่ที่สร้างความแปลกใหม่ก็คือคนที่ถือ Punk Cub เพียงแค่เปลี่ยนรูปโปรไฟล์ก็สามารถเอา NFT ตัวนี้ไปขุดเหรียญต่างๆ เพื่อสร้างรายได้ รวมถึงการเตรียมออก KOL Collection กับเขาซะด้วย เรียกว่าสร้างกระแสในแง่ตลาดและการลงทุนอย่างน่าสนใจต่อเนื่องมาก แววๆว่าในอนาคตน่าจะมีการสานต่อโปรเจกต์นี้ใน Bitkub Metaverse ซึ่งทำให้ Punk Cub น่าลุ้นน่าสะสมกันขึ้นมาทันทีละค่ะ ดูแล้วลวดลายกับศิลปะดูเข้าถึงง่ายจับต้องง่ายนะคะ แต่คนก็เก็งกำไรกันมากๆเลยในช่วงนี้ก็รอดูกันต่อไปนะคะ ว่าจะเป็นยังไง มาต่อกันที่อีกหนึ่งเรื่อง NFT ผ่านไปแล้วมาดู NFC NFC นั้นเป็นเทคโนโลยีที่ใช้ในการแปะคลื่นสั้นและสามารถจ่ายเงินได้แต่มาในรูปแบบของเมล็ดข้าวสารแล้วฝังลงไปตรงนิ้วโป้งของเราค่ะ หลายคนไม่พกเงินสดแต่เลือกจ่ายเงินด้วยมือถือแทน บางครั้งถ้าลืมมือถือก็ไม่สามารถจ่ายได้ค่ะทำให้ Wallet More สตาร์ทอัพจากอังกฤษนำเสนอบริการแปลกมากผ่าตัดฝังชิป NFC ที่มือของคุณเลยค่ะ จ่ายเงินก็กดตืดได้ตามใจ ยกมือขึ้นมาแตะเครื่องอ่านแค่นี้ก็เรียบร้อย ชิปที่ฝังขนาดเท่าเม็ดข้าวเล็กๆ แต่การฝังชิปนี้จะเชื่อมต่อการทำงานกับกระเป๋าเงินบนมือถือ เรียกว่าไม่มีวันลืมกระเป๋าเงินอีกต่อไป นอกจากจ่ายเงินแล้วยังเป็นกุญแจในการปลดล็อกมือถือคอมพิวเตอร์และกลอนประตูที่รองรับ NFC รวมถึงยังใช้เก็บข้อมูลส่วนบุคคลอย่างข้อมูลสุขภาพ มีโรคประจำตัวอะไรแพ้ยาอะไรสแกนข้อมูลได้ทันที ระบบรักษาความปลอดภัยของข้อมูลก็เป็นไปตามมาตรฐานสากลซะด้วยสิที่เขาเคลมว่าความปลอดภัยหายห่วง ก่อนผ่าตัดจะตรวจร่างกายเซ็นยินยอมทั้งหมดก่อนผ่าตัดผ่าแปะเมล็ดข้าวตัวนี้เข้าไปก็ 15 นาทีเท่านั้น แต่คุณต้องรอเดือนหนึ่งนะคะ กว่าแผลจะหายสนิทจากนั้นก็เริ่มใช้งานได้ทันที ไม่อยากเจ็บตัวก็ใช้จ่ายเงินวิธีเดิมไปก่อนเถอะ เห็นแบบนี้แล้วก็ยังรู้สึกไม่ค่อยกล้าจะฝังอะไรที่เป็นสิ่งแปลกปลอมเข้าสู่ร่างกายของเรานะคะ ขอขยันจ่ายด้วยวิธีปกติไปก่อนแล้วกันนะคะ ยังไม่อยากเพิ่มอวัยวะของเราในตอนนี้ ไม่รู้คุณผู้ชม แล้วก็พิธีกรข่าวสามสีเห็นแบบนี้แล้วเป็นยังไงบ้าง เอาเป็นว่าใครที่ชื่นชอบเรื่องเทคโนโลยีอัปเดตกันอยู่เสมอนะคะ แล้วก็มีอัปเดตตอนย้อนหลังผ่านช่องทางโซเชียลเน็ตเวิร์กของเราด้วยค่ะช่วงนี้ส่งต่อไปที่ผู้ประกาศหลักข่าวสามสีเลยค่ะ
ขอบคุณคุณซีด้วยนะคะ ส่วนข่าวนี้ค่ะต้องขอแสดงความยินดีนะคะ กับชาวชุมชนสุโขทัยเพราะว่าจะได้มีสวนหย่อมแห่งใหม่ให้ไปพักผ่อนกันแล้วค่ะ สวนนงนุชพัทยาได้ร่วมกับบริษัท Absolute Clean Energy จำกัดมหาชน เขาปรับปรุงพื้นที่รกร้าง และพื้นที่ส่วนกลางในชุมชนสุโขทัยหรือ Pocket Park บนเนื้อที่ 115.41 ตารางวา ตามโครงการซ่อมแซมบ้านพักให้กับผู้ยากไร้และด้อยโอกาส ในพื้นที่เขตกรุงเทพมหานคร และ 25 จังหวัดในภาคกลาง โดยสวนนงนุชรับผิดชอบดูแลเรื่องการปลูกต้นไม้ ไม้ดอกไม้ประดับ พร้อมนำโต๊ะเก้าอี้หินอ่อนมาวาง เพื่อให้ประชาชนมีพื้นที่พักผ่อนหย่อนใจ รวมถึงพื้นที่ออกกำลังกาย ขณะที่ทาง Absolute Clean Energy ก็เข้ามาดูแลเรื่องการปรับปรุงพื้นที่และการก่อสร้าง ล่าสุดก็สร้างเสร็จและทำพิธีส่งมอบกันเรียบร้อยแล้วค่ะ ก็เป็นอีกหนึ่งพื้นที่สีเขียวนะคะ เป็นปอดใจกลางชุมชนต่อไป เห็นว่าเตรียมสร้างอีกหลายแห่งเลยทีเดียวค่ะ
หมดเวลาของข่าวสามสีแล้วนะคะ ขอบคุณชุดพิธีกรจากอแมทมีนะคะ แล้วถ้าสมมติใครมีปัญหาเรื่องของผมงอกผมขาวนะคะ ติดตามท้ายรายการกับ Day Hair ได้เลยค่ะ วันนี้พวกเรา3คนขอลากันไปก่อน สวัสดีค่ะ
สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ